ต้มไก่แม่ต้มไก่แม่ต้มไก่แล้ว แม่เกียเขาแล้วอ้วนน่ะหยังดอก ฮะแม่สิไปเกียไก่แม่เกียเขาแล้วอ้วนน่ะอ้วนกินกับปลาทูมื้อนี่ แม่เกียเขาแล้ว แม่สิไปเกียไก่แม่ไปเกียไก่แล้ว แม่ก็สิไปซื้อไก่อยู่บ้านหนองเมยแม่ไปซื้อไก่แล้ว แม่ก็สิกลับมาต้มไก่แม่ต้มไก่แล้ว แม่ก็สิเอามาเกียอ้วนใหม่เป็นผักอันเที่ยง ไปเอิญอีแคะมากินแม่ฟักกระดูกไก่ให้มันแล้ว เพราะว่า <coughs> มันไปสื่อบ่ทันตื่นกะตื่นสวยเจ็ดโมง ตื่นเจ็ดโมงยายมาปลุกยายเอาไข่มาให้ขายก็เลยได้มีเงินซื้อแนวกินให้หมาสิออกไปซื้ออยู่เดียว แม่กินกาแฟค่ะเกินเนาะคนเก่งเฮ้ย เฮ้ยเก่งมากเก่งมากเอ้า มาแล้วอ่ะที่นั่งยองที่นั่งที่นั่งที่น่ารักที่จุด วันนี้แม่บอกว่าอย่ากัดวอเอออย่ากัดวอลเปเปอร์ที่ก็ไม่กัดย่าไปดมดากมัน นั่งลง อาเตี้ยนั่งอาเตี้ยนั่งแม่รักเตี้ยนั่งลง นั่งลงค่ะลูกเอ้ยเตี้ยน่ารักที่จุด เตี้ยลูกรักของแม่ เตี้ยไม่กัดวอลเปเปอร์เนาะ เตี้ยมานี่ เตี้ยไปกินข้าวแม่เฮ็ดไว้ให้ยูหันไหมลูก เร็วๆเตี้ยนั่งก่อน เตี้ยถ่ายคลิปก่อนไม่มีคลิปลง เตี้ยนั่ง อีเตี้ยมันน่ารักที่จุดอะเตี้ยน่ารัก อ้วนก็น่ารักอย่าไปแกล้งเขานะคะลูก เตี้ยเงยหน้าขึ้นจีเตี้ยน่ารักที่จุดหันหน้ามาหาแม่ ไป ไปไปเหยียบกัน เตี้ยจ่วยนะลูกเนาะเตี้ยจ่วยเตี้ยจะกินตับใช่ไหมเดี๋ยวแม่เข้าไปซื้อให้นะ แม่เกียร์เขาแล้วอ้วนน่ะ ยังไงหน้าขึ้นจีเตี้ยน่ารักที่จุดหันหน้ามาหาแม่ เตี้ยจ่วยนะลูกเนาะเตี้ยจ่วยเตี้ยจะกินตับใช่ไหมเดี๋ยวแม่เข้าไปซื้อให้นะอืมมื้อนี้เราสิไปซื้อไก่กันเนาะเราขายไข่เป็ดได้หนึ่งแผงเดี๋ยวเราไปซื้อไก่ให้หมา ซื้อตับแล้วก็อกไก่เนาะลูกเนาะเตี้ยมานั่งนี่เตี้ยมานั่งนี่กับแม่ เตี้ยมา ใครจะมานั่งกับแม่ เตี้ยมานั่งกับแม่เร็ว แม่สั่งว่าห้ามไปกัดวอลเปเปอร์ใช่ไหม แล้วเตี้ยก็ไม่กัดเพราะเออ เตี้ยมันรับคำสั่งอย่างดีเลยวันเนี้ย นั่งดีๆนะ ห้ามไปกัดนู่นนี่นั่น ไม่งั้นแม่ตีเลยนะ เข้าใจไหม เออ เกานั่งลงนั่งลง เขาแม่เฮ็ดให้ยุจานมันไปกิน เห็นบอยยุจานนั่นย่างไป นั่นละ กินไปให้เกิน กินไป พอกินมันมากินต้มมันน้ำซุปไก่น้ำซุปตับ <coughs> อ้วนมานั่งนี่ อ้วนมานั่งนี่มานั่งนี่ มันสิไทยหรือเล่าวมานี่ อ้วนกำลังหาข้าวแห้งมากินนี่พี่น้องอ้วนป่อนกับปลาทูแล้วอีเตี้ยมานี่ อีเตี้ยมานี่ เออ เราต้องฟังคำสั่งกูดอก เตี้ยมานี่อีเตี้ยนั่ง เตี้ยนั่งเออวันนี้ทำตัวดีไม่กัดวอลเปเปอร์นั่งลงให้แม่ดูแม่รักเตี้ยนั่งลงแม่รักเตี้ยนั่งลงเตี้ยนั่ง เตี้ยนั่งเออเตี้ยน่ารักที่สุดเตี้ยมันลูกรักเอ้ยเตี้ยลูกรักไหนไงหน้าขึ้นสิเตี้ยจ๋วยอู้เตี้ยจ๋วยนะลูกเนาะเตี้ยจ๋วยเตี้ยจะกินตับใช่ไหมเดี๋ยวแม่เข้าไปซื้อให้เนาะ